สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับคุณครูพรชัย พิกุลนะครับในรายวิชาทัศนศิลป์ม หนึ่ง นะครับสสองหนึ่งหนึ่งศูนย์สองนะครับคุณครูพรชัยนะครับหรือว่าคุณครูต้อมนะครับต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับนักเรียนครับในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับในหัวข้อที่สองต่อเลยนะครับผม ก็มาดูในส่วนของเรื่องของกระดาษนะครับอุปกรณ์ต่อจากคาบที่แล้วซึ่งคาบที่แล้วเราจะพูดกันถึงเรื่องของ อุปกรณ์ในการตีเส้นนะครับวันนี้ก็มา สู่เรื่องกระดาษและแผ่นรองเขียนนะครับ ในหัวข้อที่หนึ่งครับกระดาษวาดภาพนะครับเป็นกระดาษบุ๊กตรงนี้นักเรียนอาจจะคุ้นเคยกันมาแล้วนะครับเพราะเราเคยใช้ในระดับที่ผ่านมานะครับนักเรียนครับ ในระดับป หก เราก็เคยใช้นะครับนักเรียนครับ ในส่วนของ กระดาษบุ๊กนะครับเหมาะสำหรับการวาดภาพด้วยดินสอหรือถ่านแท่งชาโคล เพราะเนื้อกระดาษนุ่มนะครับทำให้สามารถเกลี่ยน้ำหนัก ให้นุ่มนวลได้ง่ายและเส้นดำจะชัดเจนนั่นเองนะครับนักเรียนครับ ในส่วนของกระดาษปอน กระดาษปอนเนี่ยมันจะมีความหนานะครับหนากว่ากระดาษบุ๊กนั่นเองนะครับหรือกระดาษวาดเขียนนั่นเองนะครับควรใช้กระดาษที่มีความหนาระหว่างนะครับหกสิบกรัมหรือหนึ่งร้อยกรัม เพราะจะเหมาะสำหรับการวาดภาพทั้งที่ใช้ดินสอหรือใช้สีระบายนะครับเนื้อกระดาษก็จะมีความหนานะครับมากกว่ากระดาษบุ๊กนะครับเหมือนที่ครูบอกเมื่อสักครู่นะครับ ในการใช้ในการเก็บรักษาครับข้อหนึ่งพยายามไม่ให้กระดาษพับหรือมีรอยยับนะครับเพราะว่าเวลาเราวาดภาพเนี่ยมันจะทำให้ ไม่สามารถที่จะวาดภาพที่เราต้องการได้และก็จะมีรอยขรุขระซึ่งทำให้ ภาพนั้นที่ออกมาส่งผลให้ภาพไม่ไม่เกิดความสวยงามนั่นเองนะครับหัวข้อที่สองครับถ้าเป็นกระดาษชนิดแผ่นนะครับไม่ใช่เป็นเล่มนะครับควรจัดเก็บด้วยการห่อหุ้มให้เรียบร้อยนักเรียนครับ เป็นปึกเดียวกันนะครับไม่ควรเก็บโดยวิธีการม้วนเด็ดขาดนะครับซึ่ง การเก็บผลงานโดยวิธีการม้วนวิธีการม้วนเนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะเดียวกันที่มันจะทำให้ภาพผลงานดูแล้วไม่ปะติดปะต่อกันนะครับและก็ไม่เกิดความสวยงามนั่นเองครับนักเรียนครับ มาดู สไลด์ถัดมานะครับ ในส่วนของแผ่นรองเขียนนะครับ แผ่นรองเขียนก็คือหมายถึงว่าเป็นกระดานแผ่นรองวาดนั่นเองนะครับ มีไว้สำหรับรองรับกระดาษ มีลักษณะเป็นวัสดุผิวเรียบ อาจจะเป็นแผ่นไม้ แผ่นไม้กระดานอัดบน ด้านบนเนี่ยอาจจะติดเป็นตัวหนีบนะครับ นักเรียนดูตัวหนีบตรงนี้นะครับ เป็นตัวหนีบสีดำนั่นสำหรับการหนีบกระดาษให้ติดอยู่กับแผ่นรองวาดเนี่ยนะครับ กระดาษก็จะไม่เลื่อนไปเลื่อนมานั่นเองครับ มันก็ให้การวาดนะครับคงที่แล้วก็การวาดเส้นที่มีความฉับคมนะครับ ทีนี้การเก็บรักษาข้อที่หนึ่งนะครับ ควรดูว่ามีคราบสกปรกติดอยู่บนแผ่นรองวาดหรือเปล่า ข้อที่สองครับ ไม่ควรนำปากกาหรือสีนำมาขีดหรือเขียน ลงไป หรือว่าใช้มีดคัตเตอร์นะครับ ไปกรีดให้มันเป็นร่องรอย เพราะว่ามันจะเป็นร่องนะครับ เวลาเราวาดภาพลงไปเนี่ย มันจะทำให้ภาพเนี่ยดูไม่สมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนหัวข้อที่สามนักเรียนครับ หลังการใช้งานเสร็จแล้วควรทำความสะอาดโดยใช้เศษผ้าหรือ กระดาษทิชชู่นะครับ เช็ดให้เรียบร้อยก็คือเช็ดทำความสะอาดนั่นเองนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของพู่กันและการสีผสม พู่กันเนี่ยมันจะมีด้วยกันสองลักษณะนักเรียนครับ พู่กันกลมและพู่กันแบนนะครับ มีขนแปรงอ่อนนะครับ ในส่วนของชนิดแบบกลมนะครับ เหมาะสำหรับใช้กับสีน้ำหรือสีโปสเตอร์นะครับ ซึ่งตรงนี้นักเรียนก็อาจจะคุ้นเคยในส่วนของพู่กันกลม แต่พอลูกมาเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเนี่ย เราก็อาจที่จะต้องมาดูในส่วนของพู่กันแบนนะครับ ซึ่ง พี่ๆในระดับชั้นมสอง มสามเขาก็ได้เรียนกันแล้วนะครับ ชนิดแบนนะครับ มีทั้งขนแปรงอ่อนและขนแปรง แข็งนะครับ ชนิดแปรงขนอ่อนใช้กับสีน้ำหรือสีโปสเตอร์นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ส่วนชนิดขนแปรงแข็งเหมาะสำหรับใช้กับสีน้ำมันนะนะครับ นั่นก็คือความแตกต่างในส่วนของการใช้งาน นะครับนักเรียนครับ พู่กันชนิดกลมนะครับ นี่คือพู่กันชนิดกลม มีหลากหลายขนาด มีหลากหลายเบอร์นะครับ แล้วแต่เราจะนำมาใช้ให้ถูกกับลักษณะของงาน อย่างเช่น เบอร์ที่เล็กลงมาก็จะเน้นในส่วนของรายละเอียดการตัดเส้นตัดขอบ ในส่วนของเบอร์ที่ใหญ่ขึ้นไปนักเรียนครับ เราอาจจะใช้ในส่วนของการ ลงสีในลักษณะที่พื้นที่มันมีความกว้างหรือมีความหนานะครับ ในส่วนของพู่กันชนิดแบน ตัวนี้ถ้านักเรียน เคยสังเกตนะครับ เวลาที่ครูใช้เขียนป้ายภายในโรงเรียนนะครับนักเรียนครับ ครูก็จะใช้พู่กันแบนในการเขียนป้ายนะครับ ในการเขียนประดิษฐ์ตัวอักษรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงาน ในกลุ่มสาระต่างๆนะครับ ครูก็จะใช้ในการเขียนหรือว่าเป็นตัวอักษรเขียนบอกทางอะไรอย่างนี้ ใช้กับพู่กันแบนนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นในลักษณะของขนปลายตัดนะครับ แล้วก็มีความคมในการที่เราจะนำมาใช้ในการเขียนตัวอักษรนั่นเองครับนั่นเองครับ มาดูสไลด์ถัดไปครับ การเก็บรักษานะครับ การเก็บรักษาก็คือพู่กันเนี่ย เวลาที่เราซื้อมาเราใช้งานเสร็จแล้วเราควรที่จะล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็นะครับก่อนก่อนอันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกตอนเราซื้อมาเนี่ย เราควรที่จะล้างกาวที่ติดอยู่ เพราะว่าพู่กันที่เป็นพู่กันใหม่นะครับ มันจะเป็นในส่วนของกาวที่ติดอยู่ตรงปลายพู่กันนะครับ เราควรที่จะล้างน้ำให้กาวละลายออกเสียหมดก่อนนะครับ ข้อที่สองครับ พู่กันเบอร์เล็กใช้ระบายในพื้นที่เล็ก พู่กันเบอร์ใหญ่ใช้ระบายในเนื้อที่ที่กว้างเหมือนที่ครูต้อมบอกในสไลด์ที่ผ่านมานะครับ การระบายสีใช้ระบายจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ ระบายจากด้านซ้ายไปด้านขวานะครับ ข้อที่สี่ครับ ก่อนนำไปใช้กับสีอื่นจะต้องล้างสีเดิมออกให้หมดจดเสียก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้สีมันไปผสมเวลาเรานำไปใช้ใหม่นะครับ ข้อที่ห้าครับ มิควรแช่นะครับ อย่าแช่พู่กันไว้ในแก้วน้ำ เพราะจะทำให้ปลายพู่กันงอและแตกได้นั่นเองครับ ข้อที่หกครับ ควรสลัดน้ำออกจากพู่กันให้แห้งนะครับ ข้อที่เจ็ดครับ ผ้าเช็ดปลายพู่กันควรนะครับ ควรที่จะ เมื่อเราใช้แล้วเนี่ย ควรที่จะใช้นิ้วลูบที่ปลายพู่กันให้เรียบร้อยนะครับ เหมือนทรงเดิมนะครับ ก็คือเอาเอาผ้าเนี่ยนะครับ ไปลูบที่ปลายพู่กันเนี่ยให้มันอยู่ในลักษณะเหมือนเดิมนะครับ ไม่ควรที่จะให้มันคว่ำลงในแก้วให้มันโค้งงอเพราะการใช้งานมันอาจจะไม่สมบูรณ์ได้ในครั้งถัดไปเมื่อเรานำมาใช้นะครับ ส่วนข้อที่แปดครับ เก็บใส่กล่องเครื่องมือโดยเอาทางด้ามลงนะครับ เราไม่ควรที่จะเอาปลายพู่กันนะครับ ลงไปนะครับ เราเอาเอาด้ามของมันนะครับ เอาด้ามของมัน สอดลงไปในที่เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้สีในประเภทต่างๆนะครับ ก็จะได้แก่สีน้ำนะครับ สีน้ำซึ่งนักเรียนอาจจะคุ้นเคยเราเคยได้ใช้ในส่วนการทดลองสีในระดับชั้นป หก มาแล้วนะครับนักเรียนครับ สีน้ำชนิดบรรจุกล่องก็จะมีสีลักษณะเนื้อแข็งนะครับ ซึ่งสีชนิดนี้จะไม่เป็นขาย ถ้าจะซื้อต้องซื้อเป็นกล่องนะครับ ส่วนสีน้ำบรรจุหลอดนะครับ สีน้ำบรรจุหลอดตรงนี้เป็นในส่วนของ บรรจุกล่องนะครับ ตรงนี้เป็นในส่วนของบรรจุหลอดนั่นเองครับ เนื้อสีจะมีลักษณะเหลวเหมือนยาสีฟันนะครับ สีชนิดนี้แบ่งขายเป็นหลอดได้ ส่วนมากจะเลือกซื้อเฉพาะแม่สีสามสีเท่านั้น เพราะมันจะมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ เราเลือกซื้อสีมาสามสีเป็นแม่สี สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน และก็ถ้าอยากให้สีมันมีความเข้มหรือจางก็คือใช้สีดำนะครับ เพิ่มความเข้มและสีขาวลดความเข้มของสีนะครับ การใช้ในการเก็บรักษานะครับ เมื่อเราใช้แล้วนะครับ พู่กันเนี่ยชุบชุบน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ทาเป็นรูปบริเวณภาพที่จะระบายแล้วทิ้งไว้ ให้หมาดนะครับ สีชนิดบรรจุกล่อง ใช้พู่กันจุ่มน้ำพอประมาณนะครับ แล้วจึงจะละเลงน้ำลงบนสีที่ต้องการ สีก็จะละลายออกมา นี่ในส่วนของ สีบรรจุกล่องนะครับ สีหลอดบีบสีใส่จานผสมสีเสียก่อนนะครับ แล้วใช้พู่กัน จุ่มน้ำมาละลายสีนั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่สี่ครับ ถ้าเป็นสีบรรจุกล่องจะต้องทำความสะอาดบริเวณของช่องสีแต่ละสีและฝากล่องให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะนำไปเก็บนะครับ ข้อที่ห้าครับ ถ้าเป็นสีชนิดนะครับบรรจุหลอดนะครับ ควรเก็บสีที่ติดอยู่ตามหลอดออกให้หมดก่อนนะครับ และปิดฝาให้แน่นแล้วจึงเก็บใส่กล่องนักเรียนครับ สไลด์ถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของสีโปสเตอร์นะครับนักเรียนครับ สีโปสเตอร์นี้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ สีสีโปสเตอร์ก็คือจะมี ความเข้มของมันนะครับ ความเข้มซึ่งสีที่ครูเลือกใช้สมมติก็จะเป็นสีสีซากุระนะครับยี่ห้อซากุระเลยนะครับ สีนี้ก็จะมีความเข้มเนื้อละเอียดนะครับ ก็การใช้งานก็ครูก็ค่อนข้างดีนะครับครูแนะนำให้นักเรียนได้นำมาใช้ ซึ่งมันมีราคาค่อนข้างถูกกว่ายี่ห้ออื่นนะครับ ทีนี้ การเก็บรักษาก็เหมือนกันนะครับ เมื่อใช้เสร็จแล้วควรปิดฝาขวดให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าสีข้นจนเกินไปเนี่ยเราใช้สีผสมให้เจือจางได้ ครับ ก็สำหรับข้อที่สามนะครับ ถ้าต้องการให้ได้สีที่อ่อนนะครับ เราควรที่จะใช้สีขาวผสมนักเรียนครับ ถ้าต้องการใช้สีเข้มก็ควรที่จะใช้สีดำนะครับนักเรียนครับ หรือสีคู่ตรงข้ามก็สามารถที่จะทำให้สีน่ะเข้มตามต้องการได้นะครับนักเรียนครับ ข้อที่สี่ครับ ถ้ายังมีรอยต่อผสมไม่กลมกลืน เราก็ควรที่จะใช้พู่กันนะครับเปล่าๆจุ่มน้ำเพื่อเกลี่ยรอยนะครับ ให้กลมกลืนกันนั่นเองนะครับ ข้อที่ห้าเมื่อใช้สีโปสเตอร์เสร็จแล้วควรนำนะครับมาทำความสะอาดบริเวณปากขวดและรอบขวดและปิดฝาให้แน่น เพื่อที่จะการนำมาใช้ใหม่มันจะได้สะดวกนะครับ แล้วพอเวลามันแห้งมันจะแข็งและเปิดไม่ออกนะครับ ส่วนข้อที่หกนะครับ ถ้าขวดใดน้ำแห้งให้เติมน้ำลงไปเพื่อกันสีแห้งได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่นักเรียนอย่าเติมมากนะครับ นักเรียนต้องเติมในปริมาณที่เล็กน้อยนะครับนักเรียนครับ สำหรับ ครูก็จบเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ในส่วนของชิ้นงานและภาระงาน งานที่ครูจะมอบหมายให้นักเรียนในวันนี้นะครับ เป็นในส่วนของให้นักเรียนวาดภาพนะครับ และออกแบบลายเส้นในทัศนธาตุนักเรียน นะครับ สามารถที่จะใช้นะครับ ใช้ในส่วนของลายจุดลายเส้นนะครับนำมาประกอบให้เกิดเป็นลายทัศนธาตุจากเส้นในการประกอบ ให้เกิดในลักษณะต่างๆนะครับและเลือกใช้อุปกรณ์ในการวาดภาพ นะครับประกอบด้วยพู่กันนะครับจานสีชนิดต่างๆนะครับ ให้ได้ตามจินตนาการของนักเรียนนะครับ โดยสร้างสรรค์ผลงานลงบนกระดาษร้อยปอนด์ เอ สาม นั่นเองนะครับนักเรียนครับ ครูมีคะแนนให้ในตรงส่วนนี้สิบคะแนนนะครับนักเรียนครับ และหลังจากเมื่อนักเรียนสร้างผลงานเสร็จแล้วนักเรียนควรที่จะเก็บรวบรวมผลงานไว้ในแฟ้มผลงานนะครับ และนำมาส่งครูในเวลาที่เปิดเทอมนะครับในช่วงนี้ในสถานการณ์โควิดเช่นนี้เราควรที่จะ อยู่กับบ้านนะครับไม่ควรที่จะออกไป ภายนอกนะครับเพราะว่าสถานการณ์ทุกวันนี้ยิ่งรุนแรงนะครับก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับนักเรียนนะครับครูเป็นห่วงในสุขภาพของนักเรียนทุกคนนะครับและมาเจอกัน หากสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะครับ แล้วเราค่อยมาเจอกันครับ สำหรับ วันนี้ครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับนักเรียนครับ